สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ อันนี้เป็นบ้านเกิดของเราครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านจำหนักครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม ด้านหลังนี่ก็จะเป็นบ้านของเราครับ นี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่น้องไปเบิ่งสวนของเราเด้อครับ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่บ้านกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ อี พี นี้แซ่บๆเลยครับ อาหารหลายเลยครับ ไปไปกันเลยครับ นี่ครับมะละกอเนาะ ปลูกมะละกอไว้ แต่ว่านี่ก็เป็นต้นส้มโอครับพี่น้อง อันนี้คือได้กินอยู่ครับ อันนี้ต้นตะลำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยกินบ่ครับ นี่ครับตะลำเนาะ นี่ครับ อันนี้คือต้นมันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทับทิมครับพี่น้องนี่ครับ หน่วยใหญ่คักคักนี่ครับ หน่วยอย่างใหญ่เลยครับนี่ครับอย่างแดงเลยครับ อันนี้เป็นมะนาวครับ มะนาวดกดกครับพี่น้อง นี่ครับมะนาวอย่างดกเลยครับ ลูกอย่างดกเนาะนะครับ มันจะลูกใหญ่ๆนี่ครับพี่น้อง โอ้ดกเลยเลยครับเบิ่งครับ พาชมสวนของเราเนาะ อันนี้อยู่บ้านเกิดของเราครับ อยู่สารคามครับนี่ครับ พอดีบ่าวอาร์ตไปได้แฟนอยู่นาดูนเด้อพี่น้อง อี พี ก่อนหน้านี้เราถ่ายอยู่นาดูนครับ แต่นี่เรามาถ่ายอยู่บ้านเกิดอยู่สารคามเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นละมุดคือกันพี่น้องกำลังงามเลยครับ อันนี้สิเป็นมันแดงครับ เอาไว้เฮ็ดของหวานเนาะนี่ครับ สวนสมุนไพรตะไคร้ครับ อันนี้น้อยนาครับ อันนี้น้อยนาพันธุ์น้อยนาหนังเด้อ มาเกียบหนังครับนี่ครับ นี่เนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยเป็นหน่วยปานใดครับ ไปไปเบิ่งทางอื่นต่อครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นส้มโออีกต้นหนึ่งครับนี่ครับ นี่น้อยนาเนาะ น้อยนากำลังเป็นหน่วยครับ แต่ทันได้แก่เนาะ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสวนกล้วยพี่น้องนี่ครับ สวนกล้วยของเรา นี่ครับ บรรยากาศรอบๆบ้านเราเลยครับ ต่อมานี่ก็เป็นต้นผักอีฮมครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้สิเป็นบ้านหลังเก่าเราอีกหลังหนึ่งครับ แต่บ่าวอาร์ตน้อยๆอยู่จนว่าเรียนจนจบปวช ปวส ก็อยู่นี่นะครับ คือว่านอนอยู่นี่ตลอดครับ อีกหลังหนึ่งเราเนาะ อันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งเราครับ เป็นหลังเก่าเนาะนี่ครับ เป็นบ้านหลังเก่าเราครับ ปกติสิมีอยู่หลังนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง พอดีเราทุบถิ่มไปครับนี่ครับ ปกติสิมีสามสี่หลังนะครับอยู่นี่ คือว่าอยู่นำกันหลายคนเนาะ ครอบครัวของเราครับ ครอบครัวใหญ่เนาะ อันนี้เป็นพี่สาวครับ พอดีพี่สาวกำลังทำ กำลังทำสวนอยู่ครับ นี่ครับ ไป เราไปเบิ่งพ่อกันต่อครับบ่รู้ว่าพ่อไปไสบ่หั้นพ่อ บ่หั้นพ่อกำลังขุดไอ้หน่อกล้วยอยู่ครับบ่รู้พ่อไปไสแล้วครับ เดี๋ยวไปตามหาพ่อกันก่อนครับ พาชมสวนงามๆนำกันก่อน นี่ครับ ไอ้ต้นสะระเราก็ปลูกคือกันครับ นี่ครับ มีฮอดสะระเนาะ แต่ทันได้เป็นหน่วยครับ นี่ครับต้นสะระเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนทางหลังบ้านของเราเด้อครับ เป็นเล้าเป็นอิหยังเนาะ เป็นเรือนครัวเก่าๆไว้เก็บของครับ อันนี้ต้นบักส้มสอยพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่เด้อต้นส้มสอยครับ หมากที่เป็นพวงส้มๆนั่นล่ะ นี่ อันนี้ต้นบักจันครับพี่น้อง พอดีเราตำอยู่ครับซุปี ออกฝาดๆเนาะ ผู้ใดเคยกินครับ ต้นจันเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ สวนของเราอยู่บ้าน อยู่หลังบ้านเราส้มโอกำลังเป็นหน่วยอยู่ครับนี่ เราปลูกไว้ประมาณสี่ห้าต้นครับ ต้นส้มโอครับ กล้วยกำลังเป็นเครืองามๆเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นกล้วยในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเครือมันเป็นเครือจั่งใด บางคนอาจสิบ่ทันเคยเห็นครับ อันนี้ อันนี้กล้วยนวลเด้อครับนี่ครับสิเป็นเครือจั่งซี้บักอย่างยาวเลยครับอย่างใหญ่ครับ นี่ครับ เผื่อผู้ใดที่ทันได้เคยเห็นครับกล้วยนวลเนาะนี่ครับสิเป็นเครือจั่งซี้ล่ะ ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เห็นครับ เผื่อบางคนอาจจะทันเคยเห็นเนาะ นี่ครับต้นขนุนครับ มาเบิ่งต้นส้มโอต้นนี้กันนะครับ แต่เก่าเป็นหน่วยดกอีหลีต้นนี้ครับ โอ้ พู้นน่ะครับ กำลังเป็นลูกดกเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ่งเก่าแก่พี่น้อง โอ่งใบนี้ตั้งแต่บ่าวอาร์ตเกิดแล้วเดะครับ เกิดมาก็เจอแล้วครับโอ่งใบนี้ครับ สามสิบแปด สามสิบเก้าปีแล้วครับใบนี้ พ่อหวัดดีพ่อ พ่อหวัดดี อันนี้พ่อของเราเองเด้อนี่ครับ เฒ่าแล้วครับ แปดสิบปีแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับพ่อของบ่าวอาร์ตเนาะ โอ้ บักนาวจั่งใด๋ว่าหน่วยใหญ่อุบาทว์แท้เฮ้อบัดนี้ เบิ่งแหน่ครับ เกือบส่ำกำปั้นเอาโลดแหมหน่วยบักนาว เอ้า จัดแล้วกัน เดี๋ยวสิเก็บไปกินเลยครับ นี่ครับ มะนาวใหญ่ มะนาวไซส์บิ๊ก ต้นยอก็ปลูกไว้คือกันครับ นี่นี่มาเบิ่งลูกยอครับ นี่ลูกยอเป็นยาเดะครับนี่ นี่ ตำลูกยอก็ได้ครับแซ่บแซ่บแล้วก็เป็นยาพร้อม ใบก็ใช้เป็นใบห่อหมกได้นี่ครับ น้องสุกหวัดดีน้องสุก เอานี่น้าเด้อครับน้าน้องสุกครับนี่ พอดีมาเยี่ยมน้องสุกนำเนาะ
สวัสดีละ
นี่ นี่ต้นมะม่วง ต้นคูน นี่ครับมะม่วง นี่มะม่วงมันครับ มาเบิ่งบักฮุ่งครับพี่น้องบัดนี้ พู้นนะครับ โอ้มะละกอเราอย่างดกเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ปลาค่อน้อยติเนี่ยมันบ่ใหญ่ตัวนี้แหม
เราเบิ่งอันนี้มาถ่ายเอานี่
เนี่ยครับ พอดีได้ปลามาจากไสนะ มาจากตรงครับ นี่มาเบิ่งปลากันครับ โอ้ตัวเท้าอยู่ตัวนี้ ป่นได้อยู่นี่ต้มได้พุ่นละนี่ อันนี้เป็นต้นแม่ครัวเด้อพี่น้อง กับลูกสาวคนโตของบ่าวอาร์ตเองนี่นะครับ นี่ กำลังซอยกันทำกับข้าวอย่างขมักเขม้นอยู่นะ กำลังทำกับข้าวอย่างขมักเขม้นเลย มีหลายเมนูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดเฟียง อันนี้เป็นผัดไทยครับ อันนี้สิเป็นนึ่งปลานิลครับ เนื้อตัวใหญ่ๆเลยครับ
ตา ตัวมือ
สุดยอดครับนึ่งปลานิลครับ
ตามือหมอกกรอบอยู่
เอา มีเมนูยังอีกวะเนี่ย อันนี้เมนูต่อมา ป่นเห็ดแซ่บๆเลยครับนี่ครับป่นเห็ด กำลังทำกับข้าวอย่างขมักเขม้นเลยครับ โอ้มื้อนี้แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้กับข้าวเยอะแยะเลยครับ กับข้าวเยอะแยะเลย อันนี้เป็นครัวของเรา ไปพี่น้องเราไปจัดจานกินข้าวกันครับแซ่บๆกันครับ มาพี่น้องนี่ครับ หลังจากเราจัดจานเสร็จแล้วเนาะ มากินข้าวแซ่บๆกันครับ กินข้าวงายครับ ก็สิมีนึ่งปลานะพี่น้องเนาะ บวกกับ พริกแจ่วแซ่บๆครับ แล้วก็สิมีแกงเห็ดเฟียงครับ มีผัดไทยเนาะ แล้วก็สิมีพะโล้ครับ ให้เด็กๆกันครับ อันนี้ลาบปลาดุกครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นซุปเห็ดเด้อพี่น้อง เสิร์ฟมาพร้อมกับผักแซ่บๆครับ ผักสไตล์อีสานเลยพี่น้องสิมีบักแข้งนะ บักถั่ว บักเขือครับ มากินกับป่นกับแจ่วครับ มาบัดทีนี้มาแซ่บๆกันครับพี่น้องวันนี้บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับนี่ครับ กินข้าวงายแซ่บๆกันครับ ประมาณนี้แหละครับ ลากันหม้องนี้แหละครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าม่วนๆนำกันเด้อครับพี่น้อง คันชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ม่วนๆนำกันประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ